คาถามหายัน สมัยโบราณ ตำนานพิธีจากคัมภีร์เมื่อเก่าเมื่อก่อน พระคาถามีมากมายสมัยโบราณโบราณและพิธีและตำนานต่างๆมากมายเลยทีเดียวที่ครูบาอาจารย์นั้นเก็บไว้และสืบสานเล่าต่อมาและได้ร่ำเรียนกันต่อมายาวนานกระทั่งมีตำรามากมายทีเดียวรวมถึงตำรานวดแผนไทยแผนโบราณจากฤาษีดัดตนและจากที่มาของปู่ชีวกโกมารภัจจ์หลากหลายร้อยมหายันที่ศักดิ์สิทธิ์ช่วยคลายเส้นต่อกระดูกรักษาโรคภัยดังพลังจิตช่วยขจัดปัดเป่าคลายเส้นเอ็นต่อกระดูกและในขณะนวดเฟ้นจับเส้นคลายเส้นสกัดจุดให้ท่องพระคาถาอันวิเศษนี้ไปด้วยจะช่วยผ่อนคลายให้ร่างกายกลับมาเป็นปกติเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับต่อไปนี้จะเป็นคำกล่าวคำบูชาเวลานวดให้กับลูกค้าขออนุญาตครูบาอาจารย์นำกล่าวพระคาถาดังต่อไปนี้คาถานวดทั่วไปในขณะที่เรานวดให้กับลูกค้าให้ท่องพระคาถานี้ไปเรื่อยๆโดยการระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ปู่ชีวกกุมารภัจจ์ให้นวดและกล่าวว่าอิมัสสมิงมาเลอิมังเตมาสังวัดสังอุเปมิให้ระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัยและขอคุณพระรัตนตรัยช่วยปัดเป่าโรคภัยแล้วภาวนาพระคาถาไปเรื่อยๆขณะบีบนวดบริเวณที่มีอาการเคล็ดขัดยอกจะช่วยแก้เคล็ดขัดยอกได้อย่างดีนี่คือพระคาถาสมัยโบราณโบราณที่นำมาให้กับท่านที่นวดให้ใช้พระคาถานี้และระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์จะช่วยคลายเส้นให้กับลูกค้าได้อย่างดีทีเดียวต่อมาอีกพระคาถาหนึ่งเป็นพระคาถานวดแก้เคล็ดให้ท่องนโมสามจบแล้วกล่าวว่าสมุหะคัมภีราอะโจระพยังอะเสสโตภควาพุทโธหยุดธัมโมหยุดสังโฆหยุดระงับโรคภัยไข้เจ็บไว้ที่อีคำว่าอีตรงนี้แล้วใช้ชื่อนะครับเช่นว่าอีโรคเส้นตึงอีโรคปวดแข้งให้ใช้คำว่าอีชื่อโรคนะครับบอกชื่อโรคไปแล้วต่อสวดต่อด้วยคำว่าหยุดด้วยพระพุทธังหยุดด้วยพระธัมมังหยุดด้วยพระสังฆังหยุดด้วยพระอรหังหายด้วยนโมพุทธายะให้ภาวนาพระคาถาบทนี้พร้อมกับบีบนวดไปเรื่อยๆเป็นที่ไหนบีบตรงนั้นบริเวณนั้นหรือตามตัวตามขาแล้วแต่จะเป็นโดยให้หลับตาแล้วภาวนาท่องคาถาไปเรื่อยๆนี่คือพระคาถานวดสมัยโบราณโบราณท่านผู้ชมครับเรื่องการนวดสมัยโบราณโบราณต้องมีครูบาอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็นปู่ชีวกกุมารภัจจ์ก็ดีหรือเราร่ำเรียนมาจากหลายสถานที่นะครับเป็นการนวดแต่การนวดนั้นบางครั้งบางคนก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอยากได้มีครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาช่วยนะครับให้กับลูกค้าที่มานวดนั้นได้สิ่งดีๆกลับคืนไปหรืออยากให้หายนั่นเองแต่ทำอย่างไรดีวันนี้อาจารย์ได้นำเรื่องเล่าเรื่องราวนะครับเป็นคำพระคาถาสมัยโบราณโบราณที่ใช้นั้นสำหรับเวลาเรานวดลูกค้า หรือท่านที่มานวดเราก็ท่องไปภาวนาไปเป็นสิ่งที่ดีทีเดียวครับความเชื่อต่างๆนั้นเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับฉะนั้นถ้าหากท่านชื่นชอบหรือเชื่อหรือบางครั้งบางทีนะครับครูบาอาจารย์แต่ละท่านก็จะมีพระคาถาไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไปนะครับแต่วันนี้ผมนำสิ่งดีๆมาฝากท่านแล้วแต่ท่านให้ลองพิจารณาและไตร่ตรองดูนำไปใช้ดูนะครับ